ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ขนมปังเนยสดนะคะ ทุกคนมีไส้ด้วยนะคะ จากปกติ 300 บาทนะทุกคนในไลฟ์ของแคทที่เนี่ย 90 บาท เขามีทั้งหมด 4 ไส้นะคะ 1 จะเป็นฝอยทองนูเทลล่า 2 ฝอยทองล้วน เอ้ย ฝอยทองล้วน 3 นะคะ หมูหยองน้ำสลัด แล้วก็ไส้ที่ 4 จะเป็นไก่หยองพริกเผาค่ะทุกคน คือเนื้อของขนมปังเนี่ยมันจะมีความนุ่มนะแล้วแคที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยราคา so cute จ้ะทุกคน 300 จาก 300 เหลือ 90 ฝอยทองล้วน <laughs> คืออยู่กับมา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 กเกินไปจนแบบตอนนี้แบบพูดไม่ชัดเป็นเพื่อนมามาละ กดได้ 1 บาท เฮ้ย กดได้ 1 บาทได้ยังไงก่อน FC งง ใครที่จะลง MUT จังหวัดอะไรคะ อุ๊ยขอไม่บอก แต่บอกแค่ว่าใครที่จะลงปีหน้า แต่วันนี้นะ วันนี้ลุคของแคที่คือลุค Miss Grand Miss Grand International ก็อย่างที่แคที่บอก สิ่งที่แคที่อยากจะทำเนี่ยก็คือ Hello Thailand, this is Kathy <laughs> คือทำอย่างเงี้ยมาทุกวันแล้วอะทุกคนแสดงว่าวันหนึ่งอะมันก็จะต้องเกิดขึ้น มันก็จะ success เนอะเพราะแคที่รู้สึกว่าแบบ พอเรามี goal ในชีวิตเนอะว่าเฮ้ยอันนี้คือจุด คือมันเป็น goal มันคือจุดมุ่งหมายของเราอะเราก็จะ reach เราก็จะทำให้มันได้ คืออย่างตอนนี้เนาะ goal ของแคที่คืออยากจะเป็นแม่ค้าขายของใน TikTok แคที่ก็เลยแบบจะทุ่มใจเต็มๆ แล้วก็จะทำให้เต็มที่ Grand เถอะ คือทุกคนคิดว่าควรลง Miss Grand หรือว่า Miss Universe แบบเมื่อวานอะจะเป็น look Miss Universe แต่ว่าวันนี้เนี่ย เป็น look Miss Grand แบบว่า Miss Grand International แบบสวยๆ หรูๆ luxu luxu มีแต่คนบอกว่าลง Grand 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 เนอะเอาอย่างนี้ดีกว่าทุกคนอย่างที่แคที่บอกนะคะว่าวันนี้เนี่ยจะมีอยู่ 2 ตะกร้านะคะ ที่จะอยู่ตลอดเวลาเลย ซึ่งก็คือตะกร้าของ b a l e n o Bakery นะคะ 1 คือเขามากับเมนูใหม่นะคะทุกคน ขนมปังเนยสด ยัดไส้นะทุกคน เพราะฉะนั้นใครเป็นสายแบบว่าเฮ้ย ชอบขนมปังอะไรอย่างนี้เนี่ย กดได้เลยนะคะ อันนี้คือเมนูใหม่ของเขาเลยนะ นอกจากนี้เนี่ยเอ้ยมีคูปองลดให้อีกเหลือ 89 บาททุกคนสำหรับขนมปังนะคะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะทุกคน อย่างที่ทุกคนรู้ว่าเฮ้ยเขาจะมีบราวนี่ด้วยนะ อยากรู้ว่ามีใครขอซื้อไส้ ขอชื่อไส้อีกรอบค่ะ อ่ะ ได้เลย คือเขาจะมีทั้งหมด 4 ไส้นะคะทุกคน ไส้แรกคือฝอยทองนูเทลล่านะคะ ไส้ที่ 2 คือฝอยทองล้วนค่ะ ไส้ที่ 3 นะคะจะเป็นหมูหยองน้ำสลัด ไส้ที่ 4 จะเป็นไก่หยองพริกเผาค่ะทุกคน มีทั้งหมด 4 ไส้นะ คือเนื้อขนมปังเนี่ยใครที่กินไปเมื่อเช้าเขาจะมีความแบบนุ่มๆเนอะแล้วไส้แน่นแล้วอยู่ได้ 7 วันนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นใครที่สั่งเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าแบบเฮ้ยต้องกินให้หมดภายในวัน 2 วันไหมอยู่ได้ 7 วันเลยค่ะ แล้วก็นี่อีกอันหนึงก็จะเป็นบราวนี่มีใครกดบราวนี่มาไหมเอ่ยเมนกันหน่อยว่าชอบไหมอร่อยไหม เพราะแคที่บอกเลยนะคะว่าแคที่ชอบบราวนี่มากเลย แล้วเมื่อเช้าลองขนมปังไปก็อร่อยเหมือนกันค่ะ นี่นี่นี่โอ๊ยแกะไม่ออกอะแป๊บนึงนะ คือ packaging เขาแบบทำมาดีมาก เอาจริง ๆ อร่อย อร่อยเฮ้ยดีใจที่ชอบนะ นี่ค่ะทุกคน ส่วนบราวนี่เนี่ยก็เหมือนกันจากปกติ 300 บาทนะคะทุกคนไลฟ์ของแคที่เนี่ย 90 บาท มีทั้งหมด 10 หน้าให้เลือกนะ หน้าโปรดของแคที่เนี่ยก็คือหน้าที่มีชีสแล้วก็โอรีโออันนั้นหน้าโปรดแคที่เลยค่ะ ลองทานแล้วครีมชีสอร่อยกันไหมเอ่ย FC อร่อยกันไหม คือใครที่สั่งแล้วเนี่ย วันนี้เรากินด้วยกันได้นะ คือดูไลฟ์แคที่ไปกินไป เอาอย่างนี้ดีกว่า FC ทุกคน แคที่อยากจะถาม FC ทุกคนว่าพร้อมหรือเปล่าสำหรับแบรนด์ พร้อมกดตะกร้าให้แคที่กันหรือยัง พร้อมกันยังคะ อ๋อ แล้วก็น่าทานมากค่ะ ลองกดดูไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วตะกร้าของ b a l e n o Bakery เนี่ย จะอยู่ในไลฟ์ของแคที่ทั้งคืนเลยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ พร้อม พร้อมกดตะกร้ากันหรือยังเอ่ย ขนมอร่อยมากค่ะ จะบอกว่าแบรนด์ต่อไปเนี่ย โปรโมชั่นคือจึ้งๆเลยแหละ พร้อมกันยังคะ พร้อมกดตะกร้ากันหรือยัง พร้อมยัง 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 พร้อมยังเอ่ย FC ทุกคน ได้เลยค่ะ แบรนด์ต่อไปเข้ามาได้เลย
เฮ้ยแบรนด์ต่อไปอะไรเควินเอง
อ้าว เควิน โอ้ยวันนี้เควินแบบว่าเหล่ท่อจริง
เป็นไง
ๆ นะเนี่ย
ลุควันนี้เป็นยังไงครับทุกคนลุควันนี้ได้อยู่ไหม
ลุคแบบว่า fierce มากเควิน
ได้ปะ
ใช่
มาเลยไหม
ได้วันนี้ลุคแบบว่า luxury แบบ
Product แรก
glam glam
Congratulation นะ 10 day เก่งมากๆเมื่อวานไลฟ์ไปกี่ชั่วโมง
นี่ thank you เมื่อวานก็ตั้งแต่กี่โมงอะเควิน6โมงครึ่งถึงตี 4:30
โหเก่งมากๆนานมากนะ
ใช่ เมื่อวานนานมาก
ใช่แต่แบบ
แล้วคือแบบนอน
แต่ใครที่ขยันนะใครที่ตั้งใจทำให้ทุกแบรนด์หมดเลยมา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 เอาสินค้าเข้ามาดีกว่ามาครับมาครับเชิญเชิญเลยครับเชิญเลย
จริง
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ